สวัสดีค่ะ ติ๊กอะไรก็ถ่ายอะไรก็ขายนะคะ ค่ะลงมาแล้วเป็ดแล้วไก่วันนี้ มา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  มาสิมาพวกเธอมา มาสิเธอ มาเราเป็ดเราไก่กัน เข้ามาแล้วอดถ่ายผักหวานไม่ได้อีกละ เราจะเก็บดีไหมเนาะ <laughs> เราจะเก็บดีไหมเนาะนี่ จะปล่อยให้มันยาวไปเนาะ <laughs> เห็นแล้วก็จะอดไม่ได้อีกแล้วนี่ น่าจะอดไม่ได้ แกงพรุ่งนี้ ดูต้นโน้นไม่ได้ไปดูเลย มาดู ดูอีป้าให้อาหารเป็ดอาหารไก่กัน ปกติที่ไม่ได้ลงมากับเขา วันนี้ก็ได้ลงมา ลงมา ลงมา มาดูป้าทำที่ ป้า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  อีเป็ดทั้งหลาย อีเป็ดทั้งหลาย เมื่อไหร่เธอจะไข่สักที อีกานะมาลอยเอา ลูกเป็ดลูกไก่ประจำเลย ลูกเป็ดต้องเอาไปเลี้ยงในบ้าน ต้องเอาไปเลี้ยงในหน้าบ้าน ขังไว้ เพราะอีกามันมาจัดการ เอาบรรยากาศมาให้ชม เป็ดป้าป้าบ ป้าป้า เธอก็วนอยู่นั่นแหละ ไม่ได้กินสักที ฮะ ไม่รู้จะวนไปถึงไหน ไอ้เป็ดป้าบ ติ๊กดูไม่ออกนะ ตัวไหนตัวผู้ตัวเมียนะ ไม่ได้มาดูนานแล้วดูดิ โอ้ หัวตัวนั้นหัวสี สีฟ้า โอ้ สามสี่ตัว เป็ดป้าบสิบเก้าตัว แปดสิบเก้าตัว บรรยากาศมาให้ชม บรรยากาศมาให้ชม ไก่น้อยไก่นิด โน่นอยู่ตรงโน้นอีกไม่ยอมเข้ามากัน เธอไม่มากินอาหารกันล่ะ เธอไม่มากินอาหารกันล่ะ เด็กๆ สามีคนขยัน <laughs> น่ารักมาก บรรยากาศมาฝาก บรรยากาศมาฝาก โอ้ยผักหวานต้นนั้นเต็มต้นเลย โอ้ยติ๊กไม่ได้ไปเก็บนานเลย ถ้าจะไม่ไหวแล้ว ถ้าจะเก็บแล้วล่ะ <laughs> แกง แกงหรือผัดน้ำมันหอย มันเดินไปเดินมาไม่เห็นมันไปกินตรงไหนเลยไอ้ป้าป้าบนี่ ป้าป้าบ อันนี้ต้นกฤษณานะคะ ต้นกฤษณามีสี่ต้น ต้นกฤษณา กฤษณา บรรยากาศมาฝาก บรรยากาศมาฝาก เป็ดป้าบป้าบ
มันขี้กลัวมันสู้เขาไม่ได้
โอ้ แล้วก็มันแล้วมันได้กินตอนไหนอะ
ใจเขาไม่ได้ ไม่รู้ตัวคนอิ่มมั้ง
ตอนเขากินอิ่มหมด มันไม่ มันจะเหลือให้มันเหรอ
ไม่รู้สิ
มันก็เป็นแบบนี้ทุกวันเหรอ อ๋อ ขี้ขาด เธอขี้ขาด เธอก็ต้องรอ ไม่สู้ไก่ ไม่สู้เป็ดใหญ่ ไม่สู้อะไรสักอย่าง
เอาไว้คนละทิศละทางมันยังเข้าไม่ได้เลย
อืม เหรอ
อย่างมัน
แล้วแต่
ยกขึ้นผมก็รอดทำอะไรก็ตาย
อ่า สัจธรรมของชีวิต นี่ค่ะ ที่กับบรรยากาศมาฝาก อันนี้เหรอลูก อันนั้นเหรอ
ใช่
โอ้ เดี๋ยวนะ
ลูกปริศนา
ลูกกฤษณา ต้นกฤษณามีลูกมีผลด้วย ติ๊กเพิ่งเห็นนะคะ อ๋อ
ลูกลูกมัน
โอ้ มีลูกมีผลด้วยกฤษณา แต่โน่นนะ ลูกโน้นกินได้ <laughs> กระท้อน กระท้อนปุยฝ้าย ว่าไงล่ะคะ เด็กๆ เธอจะได้กินไหมเนี่ย ฉันถามเธอหน่อยสิ เธอจะได้กินไหมเนี่ย เด็กๆของฉันนี่ โอ้ย แตกตะมุตะมิอยู่ หน่อไม้ แตกตะมุตะมิอยู่ ที่ค่ะ เอาบรรยากาศมาฝากนะคะ บรรยากาศบ้านๆ บรรยากาศดีดี บรรยากาศบ้านๆ ค่ะ ติ๊กอะไรก็ถ่ายอะไรก็ขายนะคะ ฝากติดตาม ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ติ๊กด้วยนะคะ คอมเมนต์เข้ามาคุยกันได้ค่ะ ดูดูดู ดูดูดู ตีกัน <laughs> ตัวผู้มาห้ามละ นี่ค่ะ ติ๊กค่ะ สวัสดีค่ะ